เพื่อนๆนักตกปลา วันนี้กับผมคมคันคู่ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์กบยาง จากค่ายโคราชานะ ตัวนี้เป็นรุ่นงูหนามไวตั้น อืม เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับโอ้โหข้างหลังนี้สามารถส่งกลับไปชิงโชคลุ้นรางวัลได้นะครับนะ มีหลายสีนะรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่หกกรัมนะครับ ขนาด สามจุดสาม เซนเบ็ด บี บี เค เบอร์หนึ่งนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยสวยงามนะครับ แปลกใหม่ใบหลิวดัดพิเศษ เฉพาะของทางค่ายโคราชา โหรูปดูอย่างนี้ประทับใจเลยครับครั้งแรก ไม่ติดนะครับผมไม่ติดถุงมือเลย ค่อนข้างเยี่ยมทีเดียว กดลงไปปุ๊บองศาเบ็ดเปิดดีมากเลยนะครับผม ความแข็งแรงความนุ่มนะครับ จุดการปากฉีกทุกอย่างดีพร้อม สีสันสวยงามนะครับ มีหลายสีให้เลือกแต่ผมสั่งมาเป็นสีนี้แหละนะครับ มาทดสอบดู เดี๋ยวค่อยไปติดตามผลงานกัน รีวิวแค่หอมปากหอมคอยังไงอย่าลืมติดตามชมเป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณครับ